เบรกเรียบร้อยแล้ว หรือว่าใครยังไม่ได้เบรกคะต่อกันเลยหรือเปล่าอ้าวเล่มที่จะเขียนขึ้นมา วันนี้สระอำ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 หัวเราะเป็นสระอำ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 พร้อมหรือยังคะ คุณครูนะพร้อมแล้ว นักเรียนล่ะพร้อมหรือยังที่จะได้ฟังในเรื่องสำคัญเข้าใจไหมคะ เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเล่มนี้ขึ้นมา พร้อมจะเขียนวันที่ไหมคะอ่ะเปิดมาอุปกรณ์พร้อมมาค่ะ วันที่กันเลยนะคะ วันนี้วันจันทร์มาค่ะ วันจันทร์วอะนอวัน จอ อะนอ ทอ รอการันจัน เว้นวรรคนิดนึงที่ยังเป็นเลขตัวเดียวอยู่นะเลข9อุ๊ย เลข9ขึ้นสูงไป เลข9วันที่9เอียง วันที่9เดือนสิงหาคม สิงหาคม พอไหมเนี่ยจะจุไหมคะ อีกนิดนึงจะพอไหมพอสอ เว้นนิดเดียวก็พอนะคะเดี๋ยวมันจะไม่พอด้านหลัง พอ สอ ตรงนี้แหละสำคัญเราต้องวางแผนให้ดีนะคะต้องให้มันเขียนได้พอดีพศ2500พอไหมคะ64พอดีเป๊ะเลย นั่น แล้วก็ขีดเส้นใต้ ขีดเส้นแล้วหรือยัง วันที่เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ค่ะวันนี้คุณครูมีไม้บรรทัดอันใหม่ มาขีดก่อน อ้าวไม้บรรทัดแบบนี้ก็มันจับง่ายนะ เนี่ยมันกดตรงนี้ได้เลย แต่จะตรงไหมเนี่ย มองไม่ค่อยเห็น ดำไปนิดนึง ดินสอคุณครูไม่ค่อยแหลมแล้วล่ะเดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนอันก่อนนะคะดินสอใครไม่แหลมแล้วเหลาด้วยนะ ดินสอใครที่มันไม่ค่อยแหลมแล้วต้องเหลาด้วยนะคะ เปลี่ยนดินสอมาแล้ว สระอำเว้น5ช่องกับ1บรรทัดเหมือนเดิมนะคะ สอ รอ อะสระ สระอำ สระอำเหมือนสระอาเลยใช่ไหมคะแต่มีกลมๆบนหัวด้วย แล้วก็มาเริ่มต้นที่ตัวอะไรคะเหมือนเดิมเลยอักษรกลางตัวแรกกอำกำ ก กอำกำนี่ดินสอ กอำกำ อันนี้เว้นยังไงสระอำมันอ้วนไปนิดนึง นับตรงนี้นะคะ1 2นะ อย่าเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่พอ5ตัวนะคะ นับตรงนี้นะ1 2นับอันนี้ไว้ด้วย1 2เป็นนิดเดียวพอ จอ อำ จำ ต่อไป1 2อันนี้สระอำพิเศษนิดนึงเวลานับช่องเรานับช่องนี้ด้วยนะช่องที่สระอำมันเกินมา ตรงนี้เลยนะคะดออำดำดออำดำ เว้นไป1 2นับอันนี้ด้วย ตออำตำ สระอำมันกว้างไปหน่อยเนาะ1 2ขยับหน่อยก็ได้ค่ะ บออำบำ นักเรียนลองกะดูเองก็ได้นะคะให้มันช่อง เว้นสวยงามบออำบำ ต่อไปเขียนให้ตรงกับข้างบนอักษรสูงเริ่มต้นที่ขอไข่ ขออำ ขำ ขออำขำ ฉออำฉำ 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 ถออำถำ ถออำถำ ผอผึ้งแล้วกันผออำผำ คำนี้ไม่มีความหมายนะคะแต่นักเรียนก็ต้องอ่านได้ผออำผำ และสออำสำ สออำสำ อักษรสูงได้แล้วต่อไปไปที่อักษรต่ำค่ะ วันนี้ ครูจะจับคู่อักษรต่ำกับอักษรสูงนะคำที่มันคู่กันนะมาดูตัวแรกขอ กับคอ ขอคอ เห็นไหมคะสูงกับต่ำ ออกเสียงไม่เหมือนกันนะคะแต่มันคล้ายๆกันขอคอขออำขำคออำคำชออำฉำชออำชำมาที่ชอช้างเลย วันนี้คุณครูจะจับคู่นะ ได้5คู่เพราะมี5คำชออำฉำชออำชำต่อไปถออำถำคู่กับอะไรคะถอกับทอ ถออำถำ ทออำทำผอคู่กับพอ ผอพอ ผออำผำพออำ พำ และสอคู่กับซอ สอซอ สออำสำ ซออำซำ สำซำ นักเรียนสังเกตคำคู่นี้นะคะขำคำฉำชำถำทำผำพำสำซำนออำนำ อักษรต่ำมีเยอะเลย ยออำยำ มออำมัม รออำรำ ลออำลำ รอเรือกับลอลิงต้องออกเสียงให้ชัดเจนนะคะรออำรำลออำลำ อ้าวใครไม่ทันกดหยุดเลยค่ะกดหยุดแล้วลอกตามนะคะลอกตามเลย แต่ถ้าใครเสร็จแล้วก็ทำยังไงต่อขีดเส้นใต้ ถ้าขีดแบบนี้ไม่ถนัดทำยังไงคะหมุนค่ะหมุน เอาหมุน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 สมุดนะคะ แล้วก็จับไม้บรรทัด ให้แน่นๆ นี่วันนี้คุณครูมีไม้บรรทัดใหม่ แบบนี้จับถนัดดี ปึ้ง เรียบร้อยแล้ว นักเรียนต้องทำงานให้เรียบร้อยนะคะ ขีดเส้นใต้เรียบร้อยเสร็จแล้วไปถึงอะไรอีก ประโยคเขียนประโยคมาเขียนประโยค ขอเอียนอเขียนคำว่าเขียนเนี่ยต้องเขียนเป็นแล้วนะคะ รู้สึกจะเขียนมาหลายวันหลายครั้งแล้ว เขียนยังไงคะ ขอเอียนอเขียน สระเออยู่ข้างหน้า ขอไข่ตามมา สระอีอยู่ข้างบน เอายอยักษ์มาด้วย และสะกดด้วยนอหนู ขอเอียนอเขียน ปรอะประ เขียน เขียนประโยค วันนี้ประโยคสระอำ เขียนประโยค ประโยคสระอำ มาเลขไทยเลยนะคะ ข้อ1เลขไทย ข้อ1ใครดีนะ เมื่อกี้เราอ่านแล้วคนเนี้ย เมื่อกี้เราเจอกันแล้วนะคะ กับคนนี้ตออา ตา ตาอะไรคะ สระอำ ตาขำ ตาขำ ทำนา ตาขำทำนา ตาขำทำนา ต่อไปข้อ2ตาสี ตาสี กำมือ กออำ กำ มออือ มือ กำมือ ต่อไปข้อ3ข้อ3เมื่อกี้มีตาขำแล้วก็ตาอะไรอีกนะ ตาเข ตาขำกับตาเข ตาเข หา หออาหา นะคะ ต่อไปหา ดอ อกอ ดอก นี่สระอเรายังไม่ถึงบทสระอนะคะ แต่วันนี้คุณครูเอามาให้ฝึกอ่านหนึ่งคำ คำว่า ดออกอ ดอก ดออกอ ดอก เอามาฝึกกันก่อนเลย ดออกอ ดอก ตาเขหาดอก จำ จออำจำ มาแล้วสระอำ จำ ปี ตาเขหาดอกจำปี อ้าว ตาเขหาดอกจำปี เรียบร้อย ขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้ และเขียนชื่อตัวเอง เด็กชายเด็กหญิงอะไร เขียนสวยๆค่ะ เด็กชายเด็กหญิง ชื่อเราต้องเขียนให้สวยๆนะคะ จัดไป เขียนให้สวยๆ เขียนชื่อเสร็จแล้วนะคะ ไปเขียนตามคำบอกกันต่อค่ะ เปิดหน้าถัดไป ขึ้นหน้าถัดไป เขียนตามคำบอก คำนี้ไม่ต้องดูคุณครูแล้วก็ได้ใช่ไหมคะ เขียนเป็นแล้วใช่ไหม ขอเอียนอ เขียน เอีย นอ เขียน ตออามอ ตาม เขียนตามคำ คออำ คำ บอ อ กอ บอก เขียนตามคำบอก อ้าว เตรียมตัวให้ดี เขียนตัวเลขเลยค่ะ อันนี้เขียนเลขไทยนะ วันนี้เขียนเลขไทยนะคะ มา ไปแบบเร็วๆเลยนะ หนึ่ง สอง คุณครูเขียนเลขไทยไปแบบรวดเร็วเลย สาม สี่ ทันไหมคะ ทันไหมคะ ห้า ใครไม่ทันบ้าง หก เจ็ด เดี๋ยวเราไปทบทวนคำกันก่อนนะคะ คำที่หนึ่งคำนี้ค่ะคำที่หนึ่งคำนี้อ่านว่า มโอโมหอโอโหโมโห ใครทำให้เด็กๆโมโหเนี่ยมีใครโมโหบ้างคะไม่นะไม่ต้องโมโหนะคะโมโหมากๆเดี๋ยวจะเครียดนะไม่โมโหนะไปได้นะคะคำนี้โมโหไปได้ต่อไปคำที่สองคำว่า ตออาตาตอโอโตตาโต ตาโตอีกหนึ่งรอบตาโตได้นะได้นะคะผ่านผ่านผ่านต่อไปข้อที่สามคำว่าผอโอโผมอามาโผมา นกบินโผมาโผไปโผมานะคะนกบินโผไปโผมาเอาโผไปต่อไปคำต่อไปมาฝั่งนี้บ้างคำต่อไปคำนี้คำว่ารอโอโรตออีตีโรตีเมื่อเช้าใครกินโรตีบ้างคะโรตีโรตีเอาโรตีไปได้ค่ะคำต่อไปขึ้นมาตรงนี้คำว่าลอโอโลมอามาโลมาโลมาโลมาใครเคยไปดูปลาโลมาบ้างคะโลมาไปได้ต่อไปคำที่6คำว่าปิ้งคำว่าอะไรคะคำนี้ยออูยูดอโอโดยูโดยูโดเป็นกีฬาประเภทหนึ่งนะคะนี่เขาใช้กันต่อสู้ทุ่มกันเลยยูโดไปได้แล้วนะอีกหนึ่งครั้งก่อนยูโดยูโดไปได้ต่อไปข้อต่อไปคำว่าอันนี้คำว่า ลอโอโลลอเอเลโลเลโลเลไปได้คำต่อไปคำนี้ คำว่าอะไรคะ มโอโมมเอเมโมเมไปได้ลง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 ไปต่อไปข้อ9คำว่าปิ้งคำว่าอะไรเอ่ยคำนี้อ่านว่ายอโอโยคออะคะโยคะโยคะคำนี้อ่านว่าโยคะไปได้นะคะไปได้ยกไปเลยโยคะไปคำสุดท้ายเอาคำแบบว่าใหญ่ๆเลยนะเอาคำใหญ่ๆเลยปิ้ง คำนี้อ่านว่าซอโอโซซอเอเซโซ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 เซได้นะคะโซเซไป เขียนเสร็จแล้วนะคะเริ่มต้นเลยข้อหนึ่ง ตกลงกันแล้วนะว่าห้ามแอบดูนะคะห้ามแอบดูนะข้อหนึ่งค่ะคำว่าโมโห โมโหแล้วคุณครูจะเขียนให้ดูทำไมล่ะ คุณครูฟังครูเฉลยแล้วค่ะ <laughs> บอกก่อนค่อยเขียน <laughs> เพราะครูบอกครูเขียนเลยค่ะ คุณครูเอาหลายวันเริ่มมึนโมโห โมโห โมโห เฉลย เฉลย โมโหค่ะ โมโห โมโห มอ มอโอ โม มอม้า มอโอโม หอโอ โห โม โห ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องก็กะถูกเลย ข้อ 2 คำว่า ตาโต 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 เฉลยค่ะ ตาโตเขียนยังไง คำนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ตออา ตา ตอโอ โต ตา โต ถูกต้องอีกแล้ว เอาไปอีก1คะแนน ข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 คำว่า โผมา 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 เฉลยค่ะ โผมา ผอ ผอผึ้งค่ะ ผอผึ้ง ผอโอ โผ มออามา โผมา ถูกต้องอีกแล้วได้ไปอีก1คะแนน ต่อไปข้อ 4 คำว่า โรตี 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 เฉลยข้อ 4 โรตี รอโอ โร รอโอ โร ตออี ตี โรตี ถูกอีกแล้ว ต่อไปข้อ 5 โลมา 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 เฉลยคำว่าโลมา ข้อนี้ก็ไม่ยาก สระโอไม่ยากเลย ลอโอ โล มออา มา โลมา ถูกอีกแล้ว ถูกอีกแล้ว ข้อต่อไปค่ะ ข้อ 6 ข้อ 6 คำว่า ยูโด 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 มาเฉลยคำว่ายูโด ยูก่อน ยู ยออู ยู ดอโอ โด ยูโด ใครเขียนโดยูบ้างเนี่ย มีไหม ยูโด ต่อไปข้อ 7 ค่ะ ข้อ 7 ข้อ 7 คำว่า โลเล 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 เฉลยเลยค่ะ โลเล ลอโอ โล ลอโอ โล ลอเอ เล โล เล ถูกต้อง ข้อต่อไปข้อ 8 คำว่า โมเม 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 เฉลยข้อ 8 โมเม อันนี้ก็ไม่ยากใช่ไหมคะ มอโอ โม มอเอ เม โม เม ต่อไปข้อ 9 ค่ะ ข้อ 9 คำว่า โยคะ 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 เฉลยโยคะค่ะ ยอโอ โย ยอโอ โย คออะคะ โยคะ ถูกต้องนะคะ ข้อสุดท้าย ข้อ 10 ข้อ 10 คำว่า โซเซ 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 เฉลยข้อสุดท้าย โซเซ ซอโอโซ ใช้ซอโซ ซอโซนะคะ ซอโอโซ ซอเอ เซ โซเซ ถูกต้อง ใครได้เต็ม 10 เขียนเลย ใครได้เท่าไหร่เขียนเลยนะคะ 10 เต็ม 10 5 เต็ม 10 6 เต็ม 10 เขียนมาเลย เขียนแล้วต้องฝึกอ่านด้วยนะ โมโห ตาโต โลมา โอ้ไม่ใช่สิโผมา โรตี โลมา ยูโด โลเล โมเม โยคะ โซเซ อ้าวเรียบร้อยสำหรับวันนี้ เมื่อกี้เขียนตามคำบอกเสร็จไปแล้วนะคะ ใครได้กี่ข้อกันบ้าง แต่ครูว่าได้ 10 หลายคนเลยนะ แต่คนที่ได้ไม่ถึง 10 ก็ไม่เป็นไรนะคะ ต้องฝึกฝนกันต่อไป และคุณครูก็สั่งเหมือนเดิมเลยค่ะ สั่งทุกวันบอกทุกวันเลยว่า อย่าลืม อย่าลืมอะไรคะ อย่าลืมอ่านหนังสือทุกวันนะคะ ทบทวนคำที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยต้องทบทวนนะ ถ้านักเรียนไม่ทบทวนก็ลืมค่ะจำไม่ได้นะเราสะสมสระมาเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้สระเราได้มาหลายตัวแล้ว นักเรียนอย่าได้อันใหม่แล้วลืมอันเก่านะคะ ต้องจำได้ทุกสระ อ่านแบบสะกดและไม่สะกดต้องได้หมดแล้วนะคะ ต้องฝึกฝนบ่อยๆนะ เอาละวันนี้ให้ไปพักผ่อนก่อน แล้วมาเจอกันวันพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าเหมือนเดิมค่ะ